จังหวะนี้ปลาหอกไปแล้วครับโดนไปครับโอ้โหปลาผ่าดากเลยผมว่าผมอยากจะเอาผมปลาหอกผมปลาไม่โดนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวแคลรี่ปลาหอกไอ้เหี้ยกูปลาไม่โดนเลยโดนดิโดนคีบอะเมื่อกี้อ้าวโดนปลาหอกโดนครั้งแรกโอ้น้ำตากูจะไหลเอามึงกดอันตีมึงกดอันตีมึงไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้วไปไหนแล้วใครมาใครไปอะอะไรอะไรเลงอะไรมือกูปลาหอกแล้วก็ป้างโดนไปอีกดอกโอ้โหสุดยอดผมนี่มองการไกลหอก จี พี เอส ปาไปแล้ว เฮ้ยวันนี้ผมตื่นกล้องว่ะเฮ้ยมันอัดคลิปผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยครับอืม solo rank อย่างงั้นเหรอ จัดไปดิป่ะมีคนอยากเห็นนะฮะเราต้องจัดให้เขาครับผมลุย ไหนผมบอกสามสิบสามวิไง นี่กูจะนาทีหนึ่งแล้วนะเว้ยเฮ้ย นี่กูไปอาบน้ำรอเลยได้ไหมเนี่ยฮะ ครับกูรู้แล้วมันไม่ใช่แค่สักครู่อ่ะอ่ะอ่ะโอเคเจอพอดีโอเคกูกดสลิมและกดฟาร์ม รูนก็จะเป็นรูนคลิก carry เลยนะครับปกติส่วนเซตไอเทมผมก็เอาตามเซตหนึ่งส่วนพลังแฝงก็เอาตามเขามาครับผมมาเรามาเจอกันในเกมดีกว่า มาเรามาดู line up ฮีโร่ดีกว่านะครับผมเนื่องจากนี้เป็นเกม rank นะฮะแล้วก็มันโอ้โหเดี๋ยวเกมนี้แม่งมี Conqueror มาด้วยนะก็ทีมเรานะฮะก็จะเป็นอารมณ์แบบ carry ฟาร์มนะครับผมมันก็เลยทำให้มี carry สองตัวนะฮะซึ่งตำแหน่งอื่นๆที่ผมว่าโอเคนะส่วนทีมนู้นเนี่ย ว้าว ก็วันนี้นะฮะเราอยู่กับพี่เหยินของเรานะครับผมในโหมด ranking ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มกันที่ buff แดงนะครับผมเพราะผมอยากจะไปจบบนนะครับเราจะได้ gank อะไรกันเลยรีบๆเกิดสิเพื่อนรีบๆเกิดนี่แน่นี่แน่เรามาคุยกันในพุ่มเรามาแอบแซบกันในพุ่มดีกว่าเพื่อนเออนะครับผมหวังว่าจะไม่มีใครมากวนกูนะกูกดพันนี้ไปแล้วที่หายนะครับผมคือกดพันนี้เนี่ยมันจะทำให้ฟาร์มเร็วขึ้นคือแบบเรารีบกดไงเออมันก็จะรีบ cooldown หมดนะครับผมและเลือดเหลือสองเนี่ยแม่งเหลือไว้ทำไมเมื่อกี้ฮะเออแทนที่จะตายตายไปซะนะครับผมอ่านมาฟาร์มกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมเล่นบนเป็นช้างกับเอ่อทางด้านของเทลนะครับผมได้เลยกูชอบอีเทลเนี่ยมากดฮิวไปเลยนะครับผมรีบกดรีบใช้รีบโอ้เดี๋ยว เล่นบนอ้าว first blood แล้วหนึ่งนาทีจ้ามึงเออเออไอ้เหี้ยกูกด ตื่นเต้นไงตื่นเต้นต่อเนื่องครับอ้าวไอ้เหี้ยมึงจะออแล้วเหรอเดี๋ยวมึงใจเย็นนะมึงดู mana กูด้วยนะมึงจะองจะออะไรนะเพื่อนแพนด้ากูน่าจะหายซ่าแล้วครับโดน first blood ไปแบบนั้นนะครับผมคงจะหงอยแดกกันนะเออนะครับผมอ่ะเราออกธนูมาก่อนนะพันนิดนะครับผมเอาละฮะจุดจุดนี้ป่าเข้ามาโอ้โหป่ามันฟาร์มเร็วกว่าเราอีกวะได้เอ๋สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบวกได้นะครับบวกได้นะครับบวกได้ครับพี่เปิดให้ผมด้วยครับจังหวะนี้ป่าออกไปแล้วครับโดนไปครับโอ้โหป่าผ่าดากเลยเอาเอามากันขนาดนี้แล้วต้องเอาแล้วเพื่อนเอ้ยเอายิงดิยิงดิช้างช้างน้อยคอยรักป่าหอกไปหนึ่งดอกโดนหนึ่งทีกูโดดกลับไอ้เหี้ยแม่งจะ skill ใส่หน้ากูโอ้โหเดี๋ยวแม่งมากันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งมันเล็งผมมันไม่เล็งกูด้วยว่ะเฮ้ยมันไม่เล็งผมว่ะอาการมันยังไงมึงไม่เล็งกูกูงอนแล้วแหละกูงอนแล้วแหละที่มึงยิงคนละตัวกันเลยชิบหายกูกูนี่มันโง่จริงเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเอาเอาเอาโดดโดดกูชอบกูชอบแบบเนี้ยยิงดิยิงเอ้ยล่วงไปเด้กดฮิวเด้เอาเด้ความ safe ความ safe เยี่ยเรื่องกูเต็มเลยสัสเอายัดอติโอ้สุดยอดมากดูเดือดมากอ้าวช้างน้อยช้างน้อยไม่กลับบ้านเหรอช้างน้อยแม่วันนี้จะได้กินช้างหันแล้ววะ เออนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราฟาร์ม creep ไปหน่อยแล้วกันนะครับผมเราจะได้แบบว่าน่ารักน่ารักนะครับผมเฮ้ยเราเอามังกรไหมเราจะได้รวยๆมีตังค์ปาหอกไปครับผมโอ้โหยอนกูช่วยยิงแบบน่ารักมากเลยนะคือแบบ save ตัวเองจัดๆเลยอะไอ้เหี้ยคือกูก็กลัวตายเหมือนกันนะยอนบอกนะผมแล้วมึงดูเลือดกูดิเนี่ยโอ้โหมังกรแม่งหวดกูเอาหวดกูเอาเลยนะกูไปแล้วจ้าโอ้โหจนบับบูโอ้โหแล้วแม่งลาก creep กูออกไปด้วยมันเตี้ยวเวลาปุ่มนะครับนะไอ้เหี้ยบับบูกูเกิดแล้วว่าเอาดิเหมือนเลนล่างน่าจะต้องการความช่วยเหลือแล้วแหละนะครับเดี๋ยวผมรีบออกรองเท้าอ่ะแล้วกูปาออกไปไหนเนี่ยโอ้โหปาไปกันป้อมกลางสุดยอดมากเลยลิกเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าผมว่าผมไม่โอเคกับมันเลยผมว่าผมอยากจะเอาผมปาหอกผมปาไม่โดนโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทำผมโอ้โหมึงอติลงมาแบบนี้อย่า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 แกล้งนอนอ้าวโอ้โหแม่งบวกกันแล้วบวกกันแล้วบายบายบายโอ้ดีนะกูมีบับบูเฮีย cooldown สกิลสองกูเร็วอ้าวเรียบร้อยครับผมแตกแหมเฟอร์ลงเฟอร์เลนเดี๋ยวรู้เรื่องมาเจอรัมเบอร์ผมสู้ไม่ได้กูฟาร์มสู้อย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ไอ้เฮียกูเก่งกับ creep ตอนนี้เราว่าเราต้องเจี๊ยแล้วล่ะเพื่อนอย่าไปดัน creep ดิเพื่อนไอ้เฮียเขากลัวนะฮะเดี๋ยวจังหวะนี้เลงหอกหอก จี พี เอส ปาไปแล้ว เฮ้ยวันนี้ผมตื่นกล้องว่ะเฮ้ยมันอัดคลิปผมตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยครับอ่าเทลผมเดาว่าน่าจะเสีย flicker ไปแล้วนะแต่ว่าก็น่าจะ cooldown เสร็จแล้วด้วยปาออกไปอ้าอย่ายุ่งกับกู โอ้โหกูรีบโดดเลยฮะจังหวะนี้ไอ้เหี้ยยิงแทงได้ไงอ่ะอ้าวอ้าวแคลรี่ปาหอกไอ้เหี้ยกูปาไม่โดนเลยโดนดิโดน creep อะเมื่อกี้เอาดิเอาดิเอาดิหืมหืมหืม damage นี่แบบมันพลุกพล่านไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูจังเลยจังหวะนี้ต้องได้แล้วล่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไอ้ช้างช้างช้างไปไหนกูปาไม่โดนอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยยิงดิเอายิงยิงยิงโอ้โห ulti สวยมากเลยเพื่อนแม่แต่เหลือให้กูหน่อยก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะเกมมังกรต่อเลยเพื่อนจังหวะนี้โอ้โห ต้นเกมเหมือนจะมาดีฮะแต่กูไม่มีส่วนอะไรกับเกมเลยเว้ยคงคิวไม่มีครับตังไม่มีออกของไอ้เหี้ยนะครับผมอ่ะบับบูกูเกิดอีกรอบนึงนะฮะผมอ่ะมังกรตายสวยอ่ะบับบูกูออกมาวิ่งอะไรตรงนี้นะมึงเพ่นพ่านไอ้สัตว์นะมึงเพ่นพ่านมึงกลับบ้านมึงไปไปเฮ้ยมันต้นเกมเราจะดำเนินมาสวยกว่านะครับผมอ่ะกูกด ulti ฟ้าแม่งเลยอ้าวเดี๋ยวกลางกูจะบวกป่าวะน่ะอ่ะบอกบอกผมสิบอกผมสิผมผมมาแล้วครับผมมาแล้วพี่พี่พี่กลับไปฟาร์มไหมพี่ยอนนะเล่นฟาร์มมันก็ต้องฟาร์มบ้างอะนะเออแต่ว่าก็ต้องกะจังหวะกงจังหวะแกงให้ดีนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนทีมด่านะครับผมอ่ะกูโดดมาตรงนี้นะครับอ่ะบนบนบนดูทรงแล้วน่าจะมันอีกแล้วเนี่ยเกมนี้เลนบนขายดีมาเฮ้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตวิ่งไปบนแป๊บหนึ่งผมเข้ามากันคู่คุยเขากะจะเอาป้อมให้ได้แล้วเลยผมว่าไม่ได้แล้วล่ะผมผมว่าต้องเอาละผมอ่ะ แล้วทำไมไม่ไล่ล่ะครับอ้าวโดนปาหอกโดนครั้งแรกโอ้น้ำตากูจะไหลเอามึงกด ulti มึงกด ulti มึงไปไหนแล้วมึงไปไหนแล้ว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 โอ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ยกูจะปาหอกสักหน่อยไปโอ้โหไม่โดนเอ้ยกูไม่ได้ kill แก โอ้ถ้ากูปาหอกนี่กูได้ kill เลยนะเมื่อกี้โอ้เสียดายอะไปเดี๋ยวเรารอมังกรเกิดอยู่แถวนี้แล้วกันนะครับผมบับบูเราก็จะเกิดแล้วนะครับผมตอนนี้สถานการณ์การเงินผมว่าทีมเราเนี่ยน่าจะนำพอสมควรนะครับเพราะว่าเราได้มังกรเยอะนะครับผมแล้วเราก็ gank กันแล้วก็ ได้คิวกันด้วยมามังกรเพื่อนๆเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหแม่งออกกลางว่ะไม่ได้แล้วล่ะกันการป้อมหน่อยมั้งกันการป้อมกันป้อมเออเนี่ยยิงคลิปชีวิตกูเศร้าชิบหายเลยแม่งฟาร์มคนเดียวเลยเกมนี้อ่ากูเกิดมาตื่นมาเจอแต่ creep นะครับผมเอาเลนกลางกูจะบวกอีกแล้วพอกูจะมาฟาร์มปุ๊บพวกมึงจะบวกเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดันป้อมกันหน่อยดีกว่านะครับผมไม่อยากให้ยอนมันอยู่ติดติดป้อมมากนะครับผมเพราะว่ามันจะแย่มากแล้วกูปาหอกว่าวด้วยนะผมแต่ยังไงมันก็ตายอยู่ดีอะกูฆ่ายันป้อมกูฆ่ายันป้อมเฮ้ยใครมาเมื่อกี้ใครมาใครมาใครไปอะอะไรอะไรเลงอะไรมือกูปาหอกแล้วก็ป้างโดนไปอีกดอกโอ้โหสุดยอดผมได้มองการไกลไอ้เหี้ยเทลมาอีดอกอีดอกกูยิงแทงกันทำไมอะผมอะเอาหมดนะครับผมมาไล่ผมมาไล่เลยผมอะรอ skill ผมอยู่มึงไม่ต้อง flick กูปาเอาไอ้เหี้ยกะผิดกะว่าวโอ้โหยอน ไม่ได้จริงว่ะจัดมาสวยอ้าวยังไม่กลับบ้านด้วยยังไม่กลับบ้านด้วยแหมโอเคฮะป้อมแตกสวยนะครับผมสถานการณ์การเงินโอ้โหห่างกันประมาณพันร้อยนิดๆนะครับผมจัดว่าเฟี้ยวเดี๋ยวได้ยอนยอนกูแม่งเอาแล้วไงไอ้เหี้ยกูกลัวยอนติดป้อมไม่พอคราวนี้กูต้องมากลัวยอนแหลมอีกโอ้โหแหลมปิ้งเลยมามังกรต่อจ้าเรียบร้อยอ้าวมีเด็กฟาร์มบ้านเราอะเฮ้ยเหมือนจะมีเด็กหลงทางหรือเปล่าหลงทางเอ้า ไปไหนแล้วกูไม่ย่อท้อไม่ย่อท้อกูใส่อย่างโอเคโอเคดีทีขอโทษพี่ไหนๆก็ไหนๆนะมึงเอาคลิปกูไปตัวนึงกูขอบัฟมึงแทนแล้วกันนะนี่แน่เอาของเลยไหมครับเอาของเลยไหมจบเลยดิไหมโอ้โหแล้วป้อมบนกูโล่งเลยนะฮะไอ้เหี้ยเทลกูฟาร์มสบายอ้าวอ้าวอ้าวตรงนี้ตรงนี้ดูถ้าจะตึงเครียดฮะคาบสมุทรเกาหลีปาหอกไปโอ้ยโคตรแม่นเลยปาทำไมก็ไม่รู้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะมันมากันหมดแล้วนะเพื่อนมันมากันหมดเลยนะมันมากันหมดเลยนะกูปาหอกอ้าวโดนด้วยมืออีกแล้วเหรอมึงแล้วเอ้ากูโดนหลบก่อนไอ้เหี้ยไม่อยู่หรอกไปแทงนี่นี่นี่อ่าหมดตี้ครับผมเฉยเลย triple kill เหี้ยเกมนี้กูไม่มีบทบาทเลยอะไรเนี่ยถ้าฝืนๆหน่อยผมว่าอาจจะได้ barrack เลยนะเออเพราะว่ารถถังเรามีโคงคลิปเรามีเวลาเกิดเขาก็อันนี้อยู่เว้ยเกือบโดนหุ้ยมึงเกือบแล้วถ้าโดนนี่มึงตายเฮ้ยนี่จบได้นะเนี่ยเอาจริงอ่ะอ้าวเฟอร์เรนเฟอร์เรนเฟอร์เรนยังไงดีแล้วเฟอร์เรนเฟอร์เรนอ้าวมาแล้วมาแล้วอย่างงี้กูชอบปาหอกเอ้ยทำไมไม่โดนวะไอ้เหี้ยกดฮิวก่อนเอาเอายังไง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 โอ้ผมว่าถอยดีกว่าไอ้เหี้ยอย่ายุ่งกับกูไม่อย่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่ามันต่างกันเยอะครับพ่อฝีมงฝีมืออะรู้จักป่ะฝีมงฝีมืออะปาหอกโดนมึงในบ้านในบ้านในบ้านอ่าหมดตี้ครับผม เฮ้ยผมไม่อยากจบเลยอ่ะโอ้โหเด็กมันจะรีบไปไหนวะเนี่ยฮะผมผมผมอยากให้โอกาสผมเชื่อว่าทุกคนเขามีโอกาสอ่ะมันควรจะให้โอกาสเขาอ่ะครับ โอ้โหอะไรกันเนี่ยอ่ะก็จบเกมไปนะฮะนะก็ ชิลมากเลยเกมเนี้ยถือว่าทีมเราก็เล่นโอเคเอาเฮียกู เอ็ม วี พี ด้วยเนี่ยเฮ้ย what the fuck is that bro ก็โดยรวมถือว่าทีมเราเล่นค่อนข้างดีนะครับผมนะคือแก๊งอะไรกันสม่ำเสมอถึงบางครั้งกูจะไปช้าก็เถอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าโอเค ก็จบคลิปไปแล้วกันนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็ไว้เจอในคลิปต่อไปนะฮะคิดเห็นยังไงคลิปนี้พูดคุยกันไว้ได้นะครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัพคลิปเพื่อนๆจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ